สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้คือดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้เร็วมากเลยอ่ะหนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหก จะเข้าสู่เดือนธันวากันแล้วนะ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะ น่าจะเป็นช่วงช่วงสัปดาห์ใกล้ๆสุดท้ายเนาะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยอะนะ เออ น่าจะเป็นช่วง ห้า สัปดาห์สุดท้ายเนาะ สี่ ห้า หก สัปดาห์สุดท้ายนี่แหละนะ มาดูกันว่านะจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวแบ่งออกเป็นสี่กองด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะจ๊ะ อ่ะ มาลุ้นกันดีกว่านะคะว่า สัปดาห์นี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกถึง หนึ่ง ธันวาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่กองเนาะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ทำสมาธิกันก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะหากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดโอเคแล้วเนี่ย หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ ส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไป นะ นึกถึงตัวเราเองนี่แหละว่า ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึง หนึ่ง ธันวา จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะจ๊ะหากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ หากคุณสับสนทำสมาธิใหม่ค่ะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตา สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะจากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากทำไปแล้ว สามสี่ รอบก็ยังสับสนฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกล่องได้เลย แต่ถ้าเกิดใครเดี่ยวๆสามารถเลือกกล่องเดียวได้ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ ไล่ไปตามลำดับนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไล่ไปเลยทีละกองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลยมาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่ง มาดูกันว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึง หนึ่ง ธันวาคม หนึ่ง สอง และสามจ้ะ ออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้เนาะ ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึงหนึ่งธันวาเป็นช่วงเวลาที่ดูเหมือนกับว่าคุณจะปรับตัวอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้เป็นอย่างดีแล้วนะช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเนาะในชีวิตของคุณแต่ว่าสัปดาห์นี้ดูเหมือนตั้งรับปรับตัวได้ดีนะคะทำให้ชีวิตของคุณดูเหมือนกับจะเข้าที่เข้าทางเนาะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชีวิตจะเข้าที่เข้าทางในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็แล้วแต่ ดูเหมือนกับว่าอะไรที่มันอาจจะดูมีติดขัดเนาะในช่วงที่ผ่านมานะมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นหรือช่วงที่ผ่านมามันอาจจะสเปะสปะเหลือเกินชีวิตนะดูเหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้เข้าที่เข้าทางนะเออการงานนะถ้าหางานก็อาจจะเริ่มได้งานถ้าทำงานอยู่แล้วที่มันดูชุลมุนวุ่นวายเหลือเกินก็อาจจะเริ่มเข้าที่เข้าทางจัดสรรตัวเองได้เป็นอย่างดีหรือถ้าทำธุรกิจธุรกิจก็เริ่มเข้าที่เข้าทางอยู่ตัวนะตั้งหลักได้ว่าควรจะต้องทำอย่างไรอย่างแบบไหนวางแผนได้อย่างถูกต้องมากขึ้นหรือจัดการระเบียบชีวิตของตัวเองได้ดีขึ้นนะหรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงินที่อาจจะแบบวุ่นวายชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่ามีแบบเงินเข้าหมุนเข้าหมุนออกอะไรต่างๆอาจจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นปรับตัวได้ดีขึ้นนะชีวิตแบบแฮปปี้ราบรื่นมีความสุขมากขึ้นหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะก็เป็นไปได้ว่าหากเพิ่งคบหากันเพิ่งพูดคุยกันเพิ่งแบบเพิ่งแบบเรียนรู้กันก็เริ่มมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากขึ้นนะปรับจูนเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นปรับตัวได้ดีขึ้นหรือถ้าเกิดงอนกันทะเลาะกันอยู่ก็อาจจะมีการคืนดีแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าที่เข้าทาง ตั้งรับปรับตัวได้ดีนะคะเออหลายๆเรื่องหลายๆราวเข้ารูปเข้ารอยทำให้ชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้มีความสุขด้วยเออนะใครรักนายอยู่ทุกนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะเข้าสู่กองที่สองมาดูกันว่านะ เอ่อสัปดาห์ ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึงหนึ่งธันวานะคะจะมีอะไรดีๆข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะหนึ่ง สองและสามจ้ะอืม สัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่า อาจจะ เขาเรียกว่า แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบนะคะเพื่อชัดเจนหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเออดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงเนาะดูเหมือนกับว่าเออ จากที่ อาจจะเจอปัญหาอุปสรรค ก็สามารถผ่านพ้นไปได้เจอศัตรูคู่แข่งก็แคล้วคลาดไปได้คือมันเหมือนกับว่าเป็นสัปดาห์ที่ชีวิตของคุณเนาะจะแบบ ปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะอยู่รอดปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีชัยชนะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นหมายความว่าในสัปดาห์นี้เนาะคุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคแหละ นะที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยากหรือคุณไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้ไหมอะไรต่างๆหรือคุณอาจจะเจออยู่ช่วงนี้ก็แล้วแต่แต่ดูเหมือนกับว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะคะหรือบางครั้งบางที ดูเหมือนคุณจะเหมือนมีเซนส์อะหรืออาจจะแบบเหมือนมีคนคอยบอกอยู่ตลอดเวลาว่าอยู่ไปตรงไหนดีอยู่ตรงไหนไม่ดีนะคนไหนดีคนไหนไม่ดีเหมือนมีเซนส์รู้ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายหรือคนที่คิดร้ายกับคุณเออชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่แคล้วคลาดปลอดภัยคือคุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคบ้างหรือคุณอาจจะเจออยู่ตอนนี้แต่ว่าสัปดาห์นี้คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยหรือคุณจะผ่านพ้นมันไปได้เออหรือสามารถผ่านพ้นจากปัญหาอุปสรรคไปได้อย่างฟลุกๆแบบไม่น่าเชื่อแบบเหลือเชื่ออะไรทำนองเนี้ยเออคุณจะผ่านมันไปได้แบบนั้นนะขอให้ยึดมั่นในคุณงามความดีเข้าไว้แล้วกันคุณจะปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงอย่างแน่นอนเนาะโอเคใครทั้งในทั้งในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาลุ้นกันค่ะกองที่สามแล้วมาดูกันว่ายี่สิบห้าพฤศจิกาถึงหนึ่งธันวาจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างลุ้นไปพร้อมกันนะหนึ่ง สองและสามค่ะ ว้าวดูจากพลังงานตรงนี้เฮ้ย ดูเหมือนกับว่า ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย จะมีเซอร์ไพรส์ฮะ จะมีเซอร์ไพรส์ เฮ้ยขนลุกไปหมดเลยอะขนลุกไปหมดเลยอะเฮ้ยขนลุกไปหมดเลยอะ ยี่สิบห้าพฤศจิกาถึงหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสัปดาห์นี้มีเซอร์ไพรส์นะเออดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณจะโชคดีมีโชคลาภมีเซอร์ไพรส์ได้รับสิ่งที่ถูกอกถูกใจแบบเหลือเชื่อเฮ้ยเออเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะได้โชคลาภได้ลาภลอยได้ลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ได้ข่าวดีได้ความโชคดีแบบมหัศจรรย์ด้วยนะเฮ้ยขนลุกมาก หากเป็นในเรื่องของการงานคุณอาจจะได้งานแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือได้งานที่ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตแบบไม่แบบเหลือเชื่อน่ะหรือถ้าเกิดทำงานอยู่คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตแบบไม่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้เหมือนกัน ได้รางวีรางวัลแบบเหลือเหนือความคาดหมายอะนึกออกปะเออแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจธุรกิจของคุณในสัปดาห์นี้อาจจะขายได้ดีแบบเหลือเชื่อเออหรือมีลูกค้าลูกหาเข้ามาแบบรัวๆการเงินหากมีติดขัดอยู่ๆปลดหนี้ได้แบบสายฟ้าแลบคุณอาจจะมีโอกาสปลดหนี้ได้แบบไม่น่าเชื่อแบบปุบปับฉับพลันแบบปุบปับรับโชคอะดูเหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้คุณจะมีโชคดีมีโชคลาภเข้ามาแบบ แบบปุบปับฉับพลันแบบทันทีทันใดแบบทันด่วนนะคะความรักเช่นเดียวกันอยู่ๆนึกจะชัดเจนนึกว่าจะสมหวังนึกจะแต่งงงแต่งงานอะไรต่างๆอาจจะมาแบบสายฟ้าแลบนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีโชคดีมีโชคลาภและมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัวแบบไม่ทันตั้งใจแบบปุบปับฉับไวแบบปุบปับฉับไวนะแบบปุบปับฉับพลันเนอะนะใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เข้าสู่กองที่สี่กันค่ะมาดูกันว่า ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึง หนึ่ง ธันวาจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างลุ้นไปพร้อมๆกันนะ หนึ่ง สอง และสามค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยในช่วงเวลานี้นะดวงชะตาคุณจะพลิกฟื้นพลิกผันกลับมาดีกลับมาปังดังเด็ดดวงโดดเด่นดาดิโดดิดง <laughs> เออนะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดอะชีวิตพลิกฟื้นพลิกผันนะอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก ศัตรูร้ายจะพ่ายแพ้เฮ้ยดวงแข็งดวงแรงดวงแกร่งเฮ้อเนาะดูจากพลังงานตรงนี้เอาล่ะ เขาเรียกว่าหมดเวรหมดกรรมกันสักทีต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยเฮ้ย สัปดาห์นี้นะหมดเวรหมดกรรมกันสักที นะหมดเวรหมดกรรมกันสักทีในสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่า ใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้ใครคิดรังแกจะแพ้พ่ายใครคิดไม่ดี ต้องวอดวายใครคิดทำร้าย จะพังพินาศไปเออสัปดาห์นี้ดวงชะตาของคุณต้องบอกเลยดวงแรงดวงแข็งดวงแกร่ง นะจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรจะหายไปจะหมดเวรหมดกรรมไปสักทีกับคนที่คิดไม่ดีกับคุณดวงชะตาของคุณจะพลิกฟื้นพลิกผันกลับมาดีและดีกว่าเก่าด้วยเพราะฉะนั้นหากช่วงเวลาที่ผ่านมามีใครคิดร้ายมีใครคิดไม่ดีมีใครรังแกหรือเจอปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากนะที่อาจจะเจอจากเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆทำให้ชีวิตของคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ามา ก็แล้วแต่ ต้องบอกเลยหมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วนะหมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรให้อภัยแล้วดวงชะตาชีวิตของคุณหลังจากนี้จะยิ่งใหญ่ปังปุริเย่มากกว่าเดิมแน่นอนชีวิตพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนเออนะใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ